Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับผมวันนี้เรามาต่อกัน จาก part ที่แล้ว ซึ่ง part นี้เนี่ยผมจะไปล้างบางมันให้หมดเลยเนี่ยพวกเนี้ย ดูดิ เต็มเลยอะ เอาเป็นแถบไหนก่อนดี เอาเป็นแถบไอ้นี่ก่อนดีกว่า พวก ใกล้ๆกับทองแดงอะเพราะว่า ผมต้องไปตั้งโรงงานทองแดงก่อนนะ ไม่งั้นเราจะไม่มีทองแดงใช้ ซูมเข้าไปได้ไหมไม่ได้เว้ยตรงนี้ ผมต้องไปดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้างอะ หรือไม่ก็ต้อง เตรียมของไป ให้ได้มากที่สุด เฮ้ย เอาของใส่รถไปได้นี่หว่าใช่ไหม โอเค เตรียมของ research นี่เรา research หมดแล้วนะ ไม่รู้จะ research อะไรแล้วไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นโรงงาน ยาแดงเนี่ยเอาออกไปเลย โรงงานเฟืองมาไว้ตรงนี้ เผื่อยังใช้ได้อยู่ เนี่ยผมจะล้อมทั้งหมดเลย ล้อมเสร็จแล้วก็ ส่งกระสุนผ่านสายพานดีไหม แต่ว่าฐานนี้เราไม่ห่วงเท่าไหร่ ผมจะไปล้อมพวกฐานนั่นดีกว่า พวกเหมืองอะ อันนี้ก็ต้องรื้อออกว่ะ ยาเขียวเนี่ย ไอ้นี่มันผลิตอะไรวะ โซลาร์เซลล์เหรอ พอแล้วแหละ โซลาร์เซลล์เนี่ย เพราะเราแค่ทำ quest เดี๋ยวผมต้องแบบปรับปรุงใหม่อ่ะ ทำเป็นโรงงานใหญ่เลยกระสุนปืนเนี่ย ผมจะลองใช้นี่แขนสีม่วง แล้วก็ สั่งให้มัน หยิบอะไรใช่ไหม อันนี้หยิบ อิเล็กทรอนิกส์ โหเร็วมาก อันนี้หยิบ steel ผมต้องสร้าง โรงงานกระสุนเพิ่มใช่ไหม ผมว่าผมข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เฮ้ยทองแดงมันมาช้าจังวะ หรือมันเริ่มหมดแล้ววะเนี่ย โอเคตรงนี้ก็อันนี้คือพร้อมเลยจะสร้าง กระสุนนะพร้อมเลย อันนี้เป็นกล่องเผื่อฉุกเฉินนะ เป็นโกดังฉุกเฉิน มีอะไรมาเพิ่ม landfill นี่ใช้ทำอะไรวะ เฮ้ย หรือว่าตั้งในน้ำ อาจจะไว้ทำสะพานอะไรเงี้ย เออ ใช่นี่ไง เฮ้ย ดีว่ะ สวนแดง สวนแดง นี่ โอ้โห สวยงาม โอ้ ผลิตเข้าไป ผลิตเข้าไป อันนี้เปลี่ยนเป็นกล่องใหญ่ไปเลย ผมจะเอากระสุน ผมว่าผมรื้อโรงงานกระสุนตรงนี้ดีกว่า เนี่ย รื้อโรงงานตรงนี้ออก สตีล เอาไงดีวะ steel เสือกสร้างไม่ทัน มันจะวางฝั่งไหนวะเนี่ย อ๋อ ฝั่งไหนก็ไม่จำเป็นเนี่ยครับ เพราะว่ามันมาแต่ steel เกมนี้แม่งโคตรดูดเวลา <laughs> โอเคนะ กำแพงก็ยังอยู่ดี ดูกระสุนสิ อันนี้ใส่แทน เหมืองเหล็กน่าจะโอเคแหละเนาะ ไปดูเราไปเตรียมตัวรับมือกับเหมือง copper ดีกว่า อันนี้ทำกำแพง เอ้ย ไม่ใช่ ทำกำแพง ทำกำแพง เออ นี่ จะออกนี่ ตรงนี้เป็นจุดที่ทำกำแพง ทางเตาด้วยเผื่อใช้ เอ้า อ๋อใช้ steel เอ้า คราวนี้ steel เต็ม อะไรไม่มา ทองแดงหมดแล้ววะ ชิบหายแล้ว ไปเลย ไปเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งจะสร้างก็ชนซะพังซะแล้ว เนี่ย โอเค ก่อนอื่นผมต้องล้อมรั้วก่อน ล้อม <laughs> มันเปลี่ยนชื่อสถานีให้วะ โอเค มารอ มาแล้ว โอเค เอาหัวแม่งจอดอย่างนี้เลยวะ ผมต้องมาทางนี้เหรอ นี่สายไฟยังอยู่ใช่ไหม โอเค ผมต้องให้มันพอดีตรงนี้ใช่ไหม เอามาให้หมดเลย ลอง 1 2 3 4 1 2 3 4 ไม่รู้ว่าขุดได้หรือเปล่าตั้งไว้ก่อน เฮ้ยต้องมีเสาไฟฟ้าด้วยนี่หว่า โอเคมาขุดมา อ๋อใส่พาน <laughs> ลืม เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้วางป้อมปืนเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่2 3ป้อมเลย นี่2 3จะพอไหมเนี่ย เอาไว้ตรงนี้สักนี่ ไว้คุมเชิง กระสุนจะ7นัด อ๋อเอากระสุนในตัวใส่เข้าไปได้แล้วนี่หว่า ไง ถือไว้7นัด <laughs> กลับบ้านเรา อุ้ย อุ้ย ไอ้ก้อนหินนี่อ๋อมันทุบทิ้งได้นี่หว่า <laughs> ตอนนี้สตีลอ๋อทองแดง ต้องรอโรงงานทองแดงมาก่อนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมจะไปดูนี่จะไปดูจุดข้างบนนี่ตรงนี้ อาจจำเป็นจะต้องขยายมาทางนี้นะ เดี๋ยวไปดูดีกว่ารถอยู่ไหน รถอยู่นี่ ไปดูก่อนแล้วกันขี้เกียจเตรียมตัว เฮ้ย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  ค่อยๆไป อ้าว <laughs> ผิด โอ้ ผ่านป่าไปใช่ไหม เก็บไม้ไปด้วย ต้องตัดไม้ไปด้วย เฮ้ยตรงนี้มันอะไรเนี่ย นี่มันรอยตัดใช่ไหม เออ นี่ไง โอ้ อันนี้ก็เหมืองเหล็กเหรอ อันนี้ก็เหมืองเหล็กว่ะ เฮ้ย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  เราสร้างสถานีรถไฟตรงนี้ได้ปะ เออ เดี๋ยวลองสร้างสถานีรถไฟดีกว่า นี่ป้อมอะไรป้อมธรรมดา โอ้โหเละเทะเลยว่ะ เฮ้ย นี่เตาอะไรอ่ะ มีไอ้นี่ด้วยนะมีสปีดด้วยนะ มีบัฟด้วย นี่มันโรงงานทำอะไรวะเนี่ยในกล่องนี้มีอะไรมั่ง สายพาน กระสุน สตีล ไม้เฮ้ยมันเป็นโรงงานไม้หรือไงวะเนี่ย อ๋อมันใช้ไม้ไอ้นี่ใช้ไม้เผา แล้วมันเอาไม้มาจากไหนอะ เหมือนมันต้องมีรถตัดไม้อะ แต่เราสร้างไม่ได้ใช่ไหม เราสร้างไม่ได้รถตัดไม้ ค้นพบแหล่งใหม่แล้วเดี๋ยวนะ หน้าที่ของผมคือ ฟื้นฟูที่นี่ ฟื้นฟูที่นี่เหรองั้นผมสร้างกำแพงล้อมก่อน กำแพง โอเคคราวนี้ อันนี้คือมันทำอะไร เหมือนจะเป็นโรงงานเผาเหล็ก แต่ตรงนี้เคลียร์ของก่อนขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวต้องไปเอาท่อมา แล้วก็ลงอันนี้ steam แต่นะผมต้องทำท่อใช้อะไร ใช้เหล็กงั้นเก็บจากนี่เลย ไอ้ในรถมันมีนี่หว่า เอารถไม่มี นะ ออกมาเลยเนี่ยออกมาเอาออกมาให้หมด เฮ้ยมันใส่ไม้เป็นเชื้อเพลิงรถ คือ ไฟไม่พอ ก็ต้องสร้างอีกใช่ไหม Engine อ๋อสร้างได้อยู่เอ้ย สร้างแต่เตาได้แต่ไอเนี้ยสร้างไม่ได้ ใช้เกียร์ ผมว่าไปเอาของมาดีกว่า ผมต้องสร้าง steam 2เอาหม้อต้มไปวางไว้ก่อนแล้วกัน นี่นะ เจ้าวะ เฮ้ยผมวางถูกหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องวางงี้ใช่ไหม วางผิด <laughs> วางผิดว่ะ <coughs> นี่ต้องวางงี้ <laughs> วางผิด อ๋อเรามีโซลาร์เซลล์นี่หว่า เดี๋ยวเอาโซลาร์เซลล์มาตั้งด้วย มันไม่เข้าเหรอไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาน้ำมันต้องเข้าตรงนี้ <laughs> โอ้ งงไปหมดแล้วเนี่ย มาแล้วมั้งเนี่ย ใช่เนี่ยมาแล้ว <laughs> มั่วชิเป่ง เดี๋ยวจะให้มันเผาเป็นแผ่นแล้วก็ส่งไปที่นู่น ต้องมีโรงงานทำกระสุนเตรียมไว้ด้วย แล้วก็ทำสายพานกระสุนล้อมรอบเลย โรงงานจะผลิตตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ลากไปจากนี่เลย อันนี้สปลิต โอ้ยของไม่มี เดี๋ยว อันนี้โอ้อิเล็กทรอนิกส์ ต้องกลับแล้ววะ กลับไปเอาของก่อน ขับรถกลางค่ำกลางคืน <laughs> มาจากทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เอ้ย มันส่งมาน้อยมากเลยวะ เนี่ย มันเผากันช้ามากอะ อ๋อ มันเก็บใส่นี่ งั้นรอให้มันเต็มก่อนแล้วกัน อันนี้ผมจะสร้างเตา เผาทองแดง โอเค มันจะได้เร่งเผาทองแดง เริ่มละ เริ่มรัว เริ่มรัว <laughs> โอเค ตอนนี้ที่นี่ไม่น่าห่วงแล้ว ที่ผมห่วงคือข้างบน ใช้อย่างละกี่อันวะ อันนี้คือ energy น่าจะใช้ energy ลดลง 30% ส่วนอันนี้ speed 20% แต่ว่า energy บวก 50 ใส่ไปเลย เฮ้ย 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 ที่ไหน อ๋อ เฮ้ย มันเริ่มมาบุกด้านนี้ว่ะ ผมเอาโซลาร์เซลล์ไปตั้งข้างบนด้วย อ้าว ก็มีเยอะแล้วนี่ว่ะ เอาของใส่ไป ถ้ารถแหกก็ซวยอ่ะ <laughs> มีรถอีกคันอยู่ในกระเป๋า เอ้ย มีหัวรถจักร2หัวแล้ว เฮ้ย ทำไมอันนี้สร้างมาเยอะวะ ผมกดคลิกขวาแง่ๆเลยเนี่ย ไปดูสถานีนู้นกันดีกว่า ว่ามันโอเคไหม เนี่ยมันโอเคไหมเนี่ยตรงเนี้ย ประตูไม่พังใช่ปะ งั้นผมสร้างเพิ่ม กระสุน เอากระสุนอยู่ในรถ กำแพงตั้งก่อน เอ้ากระสุนไม่ใช่รถคันนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เอามาผิดคัน รถมันเยอะไปหน่อย น่าจะเป็นคันนี้นะ นี่ไง กระสุนอยู่ในคันนี้ ไอ้ทองแดงนี่มันติดตัวมาวะ เดี๋ยวเอาไปใส่ก่อน อันนี้โอเคนะ มันถึงไหมเนี่ย อ๋อ รู้แล้วทำไงดี ให้มันเพิ่มประสิทธิภาพ <laughs> เราจะหยิบ อันนี้ แล้วออกทางนี้ <laughs> เพิ่มมานี่ เพิ่มกระแสตรงนี้หน่อย ถึงแล้วนะ เริ่มถึงแล้ว โอเค กด enter โอ้ย รถไฟมา หยุด ผมจะ เดี๋ยวนะ <coughs> อันนี้หยิบใส่ หยิบใส่ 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 แล้วเราก็จะปล่อย ปล่อย ปล่อย ปล่อยกระสุน ผมขอปล่อยกระสุนก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งโรงงาน ต้องทำสายพานไปทางนู้นด้วย มันก็จะมานี่ แล้วก็ต้องมีแขน อันนี้มีทำไม อ๋อ ให้มันมุดลอดใต้นี่มาได้ไหม เนี่ยตรงประมาณเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีมือ โอเค คราวนี้ก็น่าจะป้องกันได้แล้วตรงนี้ โอเค ทำโรงงานกระสุน เอ้ย ใส่สีม่วงดีกว่า สีม่วงเพื่อจะได้เลือก เอาแต่ กระสุนสีแดง ให้มันคัดออกมา boiler แล้วก็ engine stream stream engine ไป จนกว่าไม้มันจะหมดเนี่ย โอเค ตรงนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวผม ไปดูข้างบน ไปล้อมตรงนี้ กำแพงผมเอามาเยอะป่าวะ จะเลี้ยวทำไมวะเนี่ย มาตรงๆมันไม่ได้เหรอ เนี่ย จะเลี้ยวเพื่อ โอเค แล้ว ผมส่งกระสุนขึ้นมาด้วยดีไหม เนี่ย ผมสปลิตตรงนี้ดีกว่า และมหากาพย์ <laughs> อะไรวะ อ๋อ กระเป๋าเต็ม ผมอยากให้มันลงมาตรงๆ เอ๊ะ เตือนที่ไหนวะ เฮ้ย เตือนตรงนี้วะ โอเค เดี๋ยวต้องไปเสริม ป้อมปืน สมมุติว่าถ้ามีป้อมปืนอย่างนี้ มันก็ต้องเว้นไป นี่ มันก็ต้องเว้นไปอย่างนี้ โอเค <laughs> ขุดเหล็กเพื่อมาเป็นกระสุนให้ตัวเอง ไอ้นี่มันเอาออกไปเลยดีกว่า อันนี้มันจะทำกระสุนอย่างเดียวเหรอ มันเก็บใส่ลังไว้ดีกว่า มันเก็บใส่ลังไว้ด้วย <laughs> โรงงานอาวุธ อันนี้คือโรงงานอาวุธนะ เดี๋ยวนะ และไอ้อันนี้มันต้องการอะไร อ๋อ อันนี้มันต้องการทองแดง ซึ่งที่เนี่ยผลิตทองแดงไม่ได้ ใช่ป่าวะ มีทองแดงไว้แถวนี้ เฮ้ย มันโจมตีอีกแล้ววะ สงสัยต้องไปวะ มันมีเหล็กตรงนี้นี่ว่ะ ตรงเนี้ยผลิตกระสุนได้ โอเค ตรงนี้หายห่วงแล้ว เราอ้อมมาทางนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ ตรงลงมา ไม่ได้ ผมว่าผมจะมาตั้งโรงงาน เอ้ย ตรงนี้ก็โดน มันเริ่มเหิมเกริมใหญ่แล้ว อ๋อ อันนี้คือจำแนก อันนี้คือป้อมปืน เอ้ย งง จอดกลับหัวแล้วงง โอ้ป่าเยอะมากแถวนี้ เอ้ย เบรก อ๋อ มันมีตรงนี้เนี่ย มันก็เลยมาบุก <laughs> ขยับยากจริงๆ ตรงนี้ เพิ่มป้อมอีกสักหน่อยดีกว่า เอากระสุนดีๆใส่ไปเลย โอเค ตรงนี้น่าจะโอเค ปิดทางมัน โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูข้างล่าง เอากระสุนไปด้วย ไฟฟ้าทำงานปกติใช่ไหม เมื่อกี้มันมีตัวมาบุกตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูก่อน ตรงนี้กระสุน อ๋อ นี่ไง เพิ่มป้อมดีกว่า เพิ่มอีกสักสอง รถตรงนี้มีตรงไหน มีคันเดียวใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องไปดูข้างล่างก่อน ก็เอาเป็นว่า ผมตัดจบไว้ที่ part นี้แล้วกัน นะ ให้แบบว่า part นี้เป็นโรงงานอาวุธอะ <laughs> นี่ part นี้เป็นโรงงานอาวุธ เอาเป็นว่าใครมีอะไรติชมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วก็สำหรับ part นี้สวัสดีครับผม